สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งกับ REATENING ฟังหนังสือดีๆ ได้ทุกที่แม้ไม่มีเวลาอ่าน วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องการปรับเปลี่ยนธุรกิจหรือ business transformation นะคะในยุคที่อะไรๆก็หมุนเร็วไปหมด โดยเฉพาะในโลกดิจิทัล แหล่งข้อมูลหลักของเราวันนี้ก็คือหนังสือที่แบบว่าน่าสนใจมากๆ Reinvent Navigating Business Transformation in a Hyperdigital Era ของ Faisal Hoque เราจะมาดูกันค่ะว่าทำไมวิธีคิดแบบเดิมๆ อาจจะไม่ work แล้ว แล้วก็อะไรคือมุมมองที่แตกต่างของ Hoque ที่ทำให้เล่มนี้ได้ 5 ดาวเลยนะคะ
ครับ ใช่เลย คือโลกธุรกิจทุกวันนี้มันเปลี่ยนแปลงเร็วมากจริง ๆ ครับ เร็วจนบางทีเราก็ตามไม่ทัน ไม่ใช่แค่เรื่องเทคโนโลยีใหม่ ๆ นะครับ แต่รวมถึงพฤติกรรมลูกค้าด้วย การแข่งขันก็มาจากทั่วโลกเลยทำให้กลยุทธ์แบบเดิมๆอะครับ พวกที่เน้นลดต้นทุนเยอะๆ หรือพยายามสร้างความแตกต่างแบบเก่าๆ มันเริ่มมีข้อจำกัด
อืม เหมือนมันไม่ค่อยยืดหยุ่นเหรอคะ
ถูกต้องครับ มันมักจะแข็งตัวเกินไป ไม่ค่อยยืดหยุ่นพอที่จะรับมือกับความไม่แน่นอนสูงๆ แบบในปัจจุบันได้
งั้นก็หมายความว่าถ้าบริษัทไหนไม่ปรับตัวก็อาจจะอยู่รอดยากขึ้นเรื่อยๆ สินะคะ
ใช่เลยครับ การปรับเปลี่ยนหรือ reinvention ในมุมมองของ Hoque เนี่ยมันไม่ใช่แค่ทางเลือกสวยๆ แล้วครับ แต่เป็นเรื่องจำเป็นเลยจำเป็นเพื่อความอยู่รอด แล้วก็เพื่อหาโอกาสเติบโตใหม่ๆ ด้วย คือถ้าไม่ปรับก็เสี่ยงจะล้าสมัยไปเลยครับ
แล้วแนวทางของ Hoque ที่เราบอกว่ามันพิเศษเนี่ยค่ะ มันต่างจากแนวคิดอื่นยังไงบ้างคะ เห็นว่าไม่ได้เน้นแค่เรื่องเทคโนโลยีอย่างเดียว
ใช่ครับ คือจุดเด่นของ Hoque คือการมองแบบองค์รวมมาก ๆ เขาไม่ได้โฟกัสแค่กำไรระยะสั้น หรือแค่เอาเทคโนโลยีล่าสุดมาใช้ แต่เขาเน้นการสร้างคุณค่าระยะยาว ที่สำคัญคือต้องรวมเอาเรื่องความยั่งยืน sustainability กับเรื่องจริยธรรม ethics เข้าไปด้วย
อ๋อ เอาเรื่องพวกนี้มาเป็นแกนกลางเลยเหรอคะ
ครับ เป็นแกนหลักของธุรกิจเลย ซึ่งมันจะต่างจากแนวคิดกลยุทธ์แบบเดิมๆ อย่างของ Porter ที่อาจจะเน้นการแข่งขัน หรือ Collins ที่เน้นการสร้างองค์กรที่ยิ่งใหญ่ แต่ Hoque เนี่ยจะเอาความเป็นมนุษย์ ผลกระทบระยะยาวมาไว้ตรงกลางเลย
น่าสนใจมากค่ะ การเอา ethics กับ sustainability มาเป็นแกนกลางของ transformation นี่ดูท้าทายนะคะ แต่ก็คงจำเป็นมากในยุคนี้ แล้วเขามีกรอบแนวคิดอะไรที่มันจับต้องได้ไหมคะ
มีครับ เขาผสมผสานหลายอย่างเลยนะ ทั้ง System Thinking คือมองทุกอย่างเชื่อมโยงกัน ไม่แยกส่วน แล้วก็เรื่องการสร้างความยืดหยุ่น หรือ resiliency ให้องค์กรพร้อมรับมือความเปลี่ยนแปลง ความคล่องตัวหรือ agility ในการปรับตัว แล้วก็มองไปถึงอนาคตของการทำงานด้วยครับ future of work แต่หัวใจสำคัญเลยคือ เขาเชื่อมสิ่งเหล่านี้เข้ากับหลักจริยธรรม ความเป็นมนุษย์ human centric approach แล้วก็มีเรื่อง mindfulness หรือการมีสติในการทำงานด้วย
Mindfulness ในธุรกิจ ฟังดูอาจจะไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่ค่ะ ขยายความหน่อยได้ไหมคะว่าเขาหมายถึงยังไง
ครับ เรื่องนี้มันเชื่อมกับประสบการณ์ส่วนตัวของเขา ซึ่งน่าสนใจมากครับ Hoque เคยเล่าว่าตอนเขาย้ายจากบังคลาเทศไปอเมริกาใหม่ๆ ตอนหนุ่มๆนะครับ ชีวิตลำบากมาก ต้องทำงานเป็นภารโรงกะดึกเพื่อส่งตัวเองเรียน ทีนี้มีหัวหน้างานเคยสอนตอนเขาขัดพื้นบอกว่าให้เป็นหนึ่งเดียวกับพื้น หรือ be one with the floor
เป็นหนึ่งเดียวกับพื้น
ใช่ครับ ตอนแรกเขาก็ไม่เข้าใจ แต่พอทำไปเรื่อยๆ ก็ อ๋อ มันคือการฝึกให้จดจ่อกับปัจจุบัน ทำสิ่งที่อยู่ตรงหน้าให้ดีที่สุด ซึ่งจริง ๆ แล้วมันก็คือแก่นของ mindfulness นั่นแหละครับ
อ๋อ ค่ะค่ะ
พอเอามาใช้ในทางธุรกิจ มันก็คือการมีสติรู้ตัวในการตัดสินใจ ไม่วอกแวกไปกับเรื่องอื่น ๆ หรือแรงกดดันระยะสั้นทำให้มองเห็นภาพรวมได้ดีขึ้น ตัดสินใจได้รอบคอบขึ้น
โห เป็นที่มาที่แบบไม่ธรรมดาเลยนะคะ จากงานภารโรงมาสู่แนวคิดการบริหารธุรกิจ แล้วประสบการณ์ความลำบากตอนนั้น มันส่งผลต่อแนวคิดเรื่อง resiliency ที่พูดถึงเมื่อกี้ด้วยไหมคะ
แน่นอนครับ ส่งผลโดยตรงเลย ประสบการณ์นั้นมันสร้างความทรหด ความอดทนให้เขามาก ๆ ทำให้เขาเชื่อว่าความยากลำบากหรือภาวะวิกฤตนะครับ adversity หรือ chaos เนี่ยแหละ คือจุดเริ่มต้นของสิ่งใหม่ ๆ คือนวัตกรรม
ไม่ใช่สิ่งที่ต้องหนี แต่เป็นโอกาสเหรอคะ
ใช่ครับ เป็นโอกาสให้เราแข็งแกร่งขึ้น สร้างสรรค์มากขึ้น ทั้งในระดับบุคคลและก็องค์กรเลย ดังนั้น resiliency ในมุมมองเขาไม่ใช่แค่ล้มแล้วลุกเร็วๆนะครับ แต่คือการเรียนรู้แล้วก็เติบโตจากความท้าทายนั้นๆ ด้วย
เข้าใจแล้วค่ะ ทีนี้กลับมาที่กรอบการทำงาน LIFS ที่พูดถึงตอนแรกนิดนึงค่ะ มันคืออะไรคะ
LIFS นี่เป็นเหมือนกระบวนการ 5 ขั้นตอนครับในการขับเคลื่อนการเปลี่ยนแปลง L คือ learn เรียนรู้ไม่ใช่แค่หาข้อมูลนะครับ แต่ต้องเข้าใจบริบทความจำเป็นจริง ๆ I คือ investigate สืบเสาะคือวิเคราะห์ปัญหา โอกาสให้ลึกซึ้ง F คือ formulate สร้างสูตร คือกำหนดวิสัยทัศน์ กลยุทธ์ให้ชัดเจน T คือ take off ลงมือ คือเริ่มนำไปปฏิบัติจริง แบบคล่องตัว ทดลองไปปรับไป และสุดท้าย S คือ study ศึกษา ประเมินผล คือต้องวัดผล เรียนรู้ แล้วก็ปรับกระบวนการไปเรื่อยๆครับ
อืม ฟังดูเป็นกระบวนการที่ต้องทำต่อเนื่องจริง ๆ นะคะ
ใช่ครับ หัวใจสำคัญคือ มันไม่ใช่แค่การติดตั้งระบบใหม่ หรือทำโปรเจกต์ให้เสร็จๆไป แต่มันคือการเปลี่ยนวัฒนธรรมองค์กรเลย แล้วก็ต้องดึงทุกคนให้เข้ามามีส่วนร่วมด้วย
ฟังดูก็เป็นเรื่องใหญ่เหมือนกันนะคะ ไม่ใช่แค่โปรเจกต์ที่ทำแล้วจบไป แบบนี้องค์กรส่วนใหญ่จะปรับตัวทันไหมคะ แล้วมีอุปสรรคอะไรที่ต้องระวังเป็นพิเศษบ้างคะ
เป็นคำถามที่ดีครับ แน่นอนว่ามันท้าทาย Hoque เขาก็ชี้ว่ามีปัจจัยสำคัญหลายอย่างเหมือนกัน ที่จะทำให้การเปลี่ยนแปลงนี้สำเร็จหรือล้มเหลว อันดับแรกเลยสำคัญสุดๆ คือ ผู้นำต้องเอาจริงเอาจังครับ Top Tier Commitment ถ้าผู้บริหารสูงสุดไม่เชื่อ ไม่ผลักดันจริงจัง อันนี้ยากที่จะเกิดการเปลี่ยนแปลงจริง
ค่ะ เรื่องผู้นำนี่สำคัญเสมอเลยนะคะ
ๆ ใช่ครับ 2 คือเรื่องวัฒนธรรมองค์กร ต้องสร้างบรรยากาศที่แบบว่า คนกล้าทดลอง กล้าล้มเหลวได้บ้าง comfort with failure ไม่ใช่เน้นแต่ผลลัพธ์ที่สมบูรณ์แบบอย่างเดียว แล้วก็ต้องระวัง อย่าหลงไปกับเทคโนโลยีมากเกินไปจนลืมเรื่องคนครับ Avoid undue emphasis on tech.
การสร้างวัฒนธรรมที่ยอมรับความล้มเหลวได้นี่ พูดเหมือนง่ายนะคะ แต่ทำจริงน่าจะยาก โดยเฉพาะในองค์กรใหญ่
จริงครับ มันต้องอาศัยการสื่อสารที่ต่อเนื่อง สื่อสารเยอะๆ และโปร่งใส ให้ทุกคนเข้าใจว่าทำไมเราต้องเปลี่ยน communicate the why แล้วก็ต้องให้เห็นว่ามันเป็นการเดินทางที่ไม่สิ้นสุดนะ It's a journey ไม่ใช่โครงการสั้นๆ จบแล้วจบเลย การเปิดเผยเรื่องความเสี่ยง แล้วก็แนวทางรับมืออย่างตรงไปตรงมา ก็ช่วยลดความกลัวการเปลี่ยนแปลงของคนในองค์กรได้เยอะครับ
ฟังทั้งหมดแล้วนะคะ การปรับเปลี่ยนตัวเองอย่างต่อเนื่องแบบที่โฮกี้เสนอเนี่ย มันอาจจะไม่ใช่เรื่องขององค์กรธุรกิจอย่างเดียวแล้วมั้งคะ ดูเหมือนจะเป็นทักษะชีวิตที่สำคัญขึ้นเรื่อยๆสำหรับเราทุกคนเลย ในโลกที่มันไม่เคยหยุดนิ่งแบบนี้ ชอบเล่มนี้ไหมคะ ถ้าอยากฟังเล่มไหนแนะนำผ่านช่องคอมเมนต์ได้เลย แล้วอย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ให้กำลังใจและกดติดตามเพื่อไม่พลาดหนังสือดีๆ ใน EP หน้านะคะ